สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ หาป้ายไม่เจอ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอนะครับ เมื่อเช้านี้ ได้ไปร่วมกับกิจกรรมนะครับ วิ่งเดินวิ่งออกกำลังกายนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ ที่เทศบาลอำเภอภูเวียงเขาจัดนะครับ ก็มีความรู้สึกว่า ผลออกมาตามที่ความคิดนะความคิดว่า ดีประสบผลสำเร็จนะครับ ทุกๆคนให้ความร่วมมือนะครับ แล้วก็มี สิ่งที่ได้ตามมาเยอะแยะเลยนะครับ หลังจากที่ร่วมกิจกรรมแบบนี้นะก็คือหนึ่งได้พบปะสังสรรค์ล่ะ ได้พูดคุยกันได้สนุกสนานกัน แต่ละคนแต่ละคนนี่ เหมือนกับยังไม่ได้คุยกันมาเป็นปีเลยอะไรเงี้ยมาเจอกันแล้วก็มาคุยสังสรรค์กันนะครับ ก็ทำให้มีโอกาสได้เปิดสมอง เปิดโลกทัศน์นะครับ ให้กว้างขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เริ่มงานตั้งแต่ตี 3 ตี 3:30นะครับ แต่จริง ๆ แล้วคนมาก่อนหน้านั้น ตั้งแต่เช้าตรู่เลยก็มีนะครับ ก็ให้ความร่วมมือดีทุก ๆ ท่านเลยนะครับ ก็ดูดีนะ ท่านนายกบอกว่า ต้นปีหน้าจะจัดอีกเดือนมกราก็คิดว่า ครั้งต่อไปเนี่ยคงจะดีขึ้นแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้น คราวนี้จะระยะทาง 6 กิโลนะคราวนี้นะ 6 กิโล เมื่อเช้านี่3กิโลกว่าๆนะประมาณนั้น3กิโลกว่าๆนี่ก็ อันนี้เป็นครั้งแรกไงยังไม่เข้าใจไม่เข้าใจเมื่อเช้า ก็ทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งขึ้นรถทั้งอะไรอะไรสารพัดอย่าง <laughs> แต่ไม่ได้หวังถ้วยรางวัลนะไม่ได้แต่หวังถ้วยรางวัล หวังอย่างเดียวก็คือได้มาร่วมกิจกรรม เปิดหูเปิดตามีความสุขนะ แล้วก็ได้อากาศบริสุทธิ์ด้วยบรรยากาศดีมากๆเลยรอบรอบชลประทานนะ ประมาณนี้นะครับอ่ะเราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับ ว่าจับใครเป็นใครให้เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อที่ถ่ายรูปถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้แล้วก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อไผเป็นไผแล้วก็ใครอยากได้รูปนี้ก็ save เอาไว้ก็ได้นะครับเอาหยุดวิดีโอพักไว้แล้วก็ save เอาเก็บไว้นะครับ ประมาณนี้เด้อครับเด้อขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ให้ ผมน้ำเด้อครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเอาเชิญรับชมได้
เชิญที่จุดสตาร์ททุกท่านด้วยนะครับ เข้าแถว เดี๋ยวนะดูเวลาก่อนนะ ใจเย็นๆนะอย่าร้อนนะ58แล้ว 5:58 แล้วนะครับ2 นาทีครับ เอาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก Before after ถ่ายภาพไว้ตอน before เป็นยังไงตอน after อาบแล้วก็หิ้วปีกเป็นยังไงนะครับถ่ายไว้ให้ละเอียดด้วย เหลือนาทีเดียวนะใจเย็นๆทำใจหน่อยหายใจลึกๆคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ ยายแก้วก็มาวันนี้คิดถึงไว้ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลภูเวียงทุกท่านมาพร้อมนะครับ
ทางส่วนราชการ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับพี่น้องอสม
แห้งดีเว้ย
นะครับ แล้วก็คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับของอำเภอภูเวียง
ออกช่องไหนเนี่ยฮะ
ตลอดจน นักเดินวิ่งนักกีฬานะครับชาวอำเภอภูเวียงชมรมรักสุขภาพนะครับ ที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ก็
เขาเรียกใส่เรือบัวแดง เห็นไหม
เป็นโครงการที่ทางเทศบาลนะครับได้จัดนะครับรณรงค์ในเรื่องของการออกกำลังกายเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ
โอ้ยมึงเลยบัวยายแดง
เฉลิมพระเกียรตินะครับประจำปี 2566 อีกทั้งเป็นเรื่องของการส่งเสริมรณรงค์ในเรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหาเสพติด
ว่ามันออกมามันช่องเจ็ดซะนิดเลยเนี่ย
To Be Number One ด้วยนะครับก็เป็นโครงการที่ดีแล้วก็ พวกเราก็ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะครับอันจะเป็นการส่งเสริมให้เรารู้รักสามัคคีนะครับในพี่น้องชาวตำบลเทศบาลแล้วก็ในส่วนของอำเภอภูเวียงเรานะครับต้องขอขอบคุณท่านนายกกิตมลปัญญากฤษนะครับกับทางเทศบาลตำบลภูเวียงที่จัดกิจกรรมดีๆนะครับให้พี่น้องเราได้มาร่วม อย่างแรกเลยก็คือสุขภาพนะครับเขาบอกว่าให้ออกกำลังกายเนี่ยอย่างน้อยวันละ30 นาทีนะครับสุขภาพเราจะดีแล้วแต่ละคนก็มีร่างกายความแข็งแรง สมรรถนะต่างกัน ก็อย่าไปฝืนแล้วกันถ้าท่านไหนที่เดินได้ก็ให้เดินเดินก็เป็นมีประโยชน์มากนะครับ ก็ ถ้าคานนี้ต้องใช้รถ ambulance ตามนะ <laughs> ครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ดูแลสุขภาพร่างกายนะครับเมื่อร่างกายดีนะครับจิตใจดีแล้วก็ท่านก็จะมีพละกำลังมีแรงกายแรงใจที่จะไปต่อสู้ปัญหาอุปสรรคต่างๆซึ่งก็จะประสบความสำเร็จนะครับดังนั้นร่างกายเป็นสิ่งสำคัญนะครับอายุเยอะก็จริงแต่ว่าบางคนเนี่ยยัง 70-80 เนี่ยยังออกกำลังกายได้ยังเดินวิ่งยังเล่นกีฬาอย่างอื่นได้ด้วยนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับอายุขัยเฉลี่ยเนี่ย30 ปีที่แล้วของพี่น้องประชาชนเราในคนไทยเนี่ยนะครับถ้าผู้ชายนี่ก็อยู่ที่60 กว่าๆนะผู้หญิงอยู่ที่70สมัยก่อนความทันสมัยในเรื่องเทคโนโลยีเรื่อง การดูแลรักษาร่างกายสุขภาพวิทยาการทางการแพทย์ยังไม่ดีแต่เมื่อณปัจจุบันเนี่ย อายุขัยของผู้ชายเนี่ยจะสูงไปถึง70 71ผู้หญิงก็80นะครับเพราะนั้น นะครับ แก่ง่ายตายยาก จึงจำเป็นต้องรักษาสุขภาพนะเพราะว่าไม่งั้นก็ เราก็จะป่วยไปโรงพยาบาลนะครับหมอก็รักษาอีกลูกหลานก็ลำบากอีกต้องออกกำลังกายนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับบัดนี้คงได้เวลาอันสมควรแล้วผมก็ขอเปิด กิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพเฉลิมพระเกียรติของเทศบาลตำบลภูเวียงประจำปี 2566 ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เตรียมความพร้อม เก่งมากเก่งมากพี่แดงเก่งมาก
อ้าว
เอานี้ให้หมด รับเหรียญด้านนู้นเลยครับรับเหรียญด้านนู้นเลยครับเอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อน เอาอันนี้ให้หมดก่อน
เอาอันนี้ให้หมดก่อน
แจกเลยครับ
เอ้
ว้า
โอ้
คนสวยเตยหอมรับเหรียญหน่อยลูก
รับเหรียญรับเหรียญยิ้มด้วยรับเหรียญนะ โอ้คุณยายได้ด้วยช่วงนี้ยินดีด้วยยินดีด้วย
เอาเหรียญนั้นให้หมด
อ้าวมาอีกคนแล้ว อ้าวมาโอ้
เปลี่ยนก็ได้แม่เปลี่ยนก็ได้รับเหรียญเลยครับจ๊อบเก่งมากเก่งมาก
โอ้ โอ้โอ้โหสุดยอดสุดยอด
เยี่ยม
ภรรยานายกมาแล้วครับ ภรรยาท่านนายอำเภอมา
ครับเชิญกับดีเชิญเชิญ
ภรรยาท่านนายอำเภอ
มอบเหรียญคุณนายครับ
รับเหรียญครับรับเหรียญ พี่โอได้เหรียญหรือยัง
เอาเหรียญเลยนะท่านประธานหน่อย ท่านประธานก็ท่านได้เหรียญเอาเหรียญให้ท่านประธานหน่อย เอาเหรียญให้ท่านประธานหน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปสามท่านนี่ละ
เอ้
พี่แดงพี่แดง
เอาแบบนี้เลยใช่ไหม
หมดแล้วใช่ไหมเหรียญหมดแล้วหมดแล้ว
มันจะเหลือแต่อยู่บนกองอ่ะ
เอานี่แหละเอา
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วแหละจะหมดแล้ว
จะได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปเอาไงถ้าจะเอา อ๋อนี่น่าจะปิดท้ายแล้วมั้ง
เที่ยวเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วป้องกันมาแล้วอ่ะ
อย่าเร่งเราอย่าเร่ง
เราที่หายใจพอทันเนี่ย
ปาเที่ยวเร็วเร็วเร็ว
รับเลยปะ คนสุดท้ายเอายาดม
เก่งทุกคนเก่งทุกคนสุดยอดสุดยอด สวัสดีครับนายก พี่เที่ยวสวัสดีครับ
1 2 3 1 2 3ครับ
คุณพิสิทธิ์20 นาที 31 วินาที ที่3คุณพานุพงศ์ศรีสุรพงศ์สถิติ 21 นาที 36 วินาทีครับ พระ ท่านฉินวรปัญญสถิตนะครับยืนด้านหน้าเลยครับ ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งแชมป์ในรายการ โครงการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพเฉลิมพระเกียรติประจำปี 2516 รณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติด To Be Number One ศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นในชุมชนและหมู่บ้าน ที่หนึ่งที่หนึ่ง พิสิทธิ์พงษ์องโก กราบเรียนเชิญท่านพ่อเมืองทวีพิพะนายอำเภอภูเวียงมอบรางวัล ที่สองที่สองชไหนประนุ่ม เรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีฉินบรปัญญสถิตได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับคุณชไหนประนุ่ม
สุดยอดเลยครับ อันนี้ของแท้ของแท้
ที่สามที่สามที่สาม คุณพานุพงศ์ศรีสุรพงศ์ เรียนเชิญท่านนายกกิ่งกาชาติมณีรัตน์พิมพะมอบรางวัล เรียนเชิญครับ ขอบคุณท่านพ่อเมืองทวิตพิมพะนายอำเภอภูเวียง ท่านนายกเทศมนตรีชิมกรรัตน์ปัญญสถิตพบปะพี่น้องด้วยครับ
ครับกราบเรียนท่าน พ่อเมืองครับท่านนายอำเภอทวิตพิมพะแล้วก็ คุณนายนะครับ แล้วก็ท่านปลัดอาวุโส ท่านที่เข้าร่วม การแข่งขันเดินวิ่งของเทศบาลภูเวียงครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเทศบาลนะครับ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ โอกาสต่อไปเทศบาลคงจะจัดอีกในช่วงหน้าหนาวนะครับ ประมาณเดือนมกรา นะครับคงจะจัดให้ ยิ่งใหญ่กว่านี้คงจะไกลกว่านี้นะครับ วันนี้4 กิโลครั้งต่อไปน่าจะ6 กิโล นะครับคงจะเดินเข้าไปรอบในเทศบาลของเราด้วย นะครับก็อยากจะให้ทุกท่านได้ดูแลสุขภาพนะครับขอให้ทุกคนได้หมั่นขยันออกกำลังกายนะครับดูแลสุขภาพเราจะได้ มาร่วมสนุกกันอย่างนี้ต่อไปทุกๆปีนะครับขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ